น้องไอย่าไปไหนคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ แม่โบจะพาน้องไอย่านะคะ ไปเก็บต้นเชอรี่
ที่ไหนคะ
ไปหา
หวานที่บ้านคุณย่านี่เอง
ที่บ้านไก่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ที่ไหนอะ
ที่ตลาดค่ะ
ที่ตลาดเหรอคะ เมื่อวานไอย่าขายส้มตำใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขายอะไรคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ใช่ค่ะค่ะ
อ่าวันนี้น้องไอย่าจะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆ มีต้นเชอรี่ไหม
มาค่ะมาดูชาลีค่ะ
ค่ะไปค่ะ โอเค
มีชาลีไหมคะ
ไปค่ะ
โอ้อยู่ตรงนี้
อ้าวเลยเลยเลยเชอรี่แล้วค่ะ อ๋อ นั่นต้นเล็ก โอ้ ไม่ใช่เชอรี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นี่เชอรี่อยู่นี่ค่ะ ต้นเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ไม่ไม่เอา
นี่ ลุงโต้งกับป้าพึ่งปลูกไว้นะหูยเพื่อนๆ เด็กๆดูค่ะ เด็กๆดูเชอรี่หวาน
ชาลีค่ะหนู
เชอรี่หวานค่ะ อ่ะไอาย่ามาเดี๋ยวแม่อุ้มมา นิ้วเชอรี่หวานนะ
แต่แม่อุ้มมา
ใช่
ตัวนี้
อ่ะเชอรี่หวานมา
ตัวสองตัว้นะ
โอ ยดูสิ อันนี้แดงแดงหวานหวานอ่ะ
ทำให้หนูหน่อย
อึบอึบอ่ะหนูเด็ดเอง อ่ะหนูเด็ดเอง หนูเด็ดแล้วหนูต้องกินนะ พอละพอละสองลูกพอละไม่เอา เออ
ยังจะมี
อ่ะหนูหนูกินให้เพื่อนๆดูด้วย
แต่หนูจิ้มให้เบี้ยวส่งนะคะควร
ฮ่าอร่อยไหมคะ <laughs> กิน